นายเมาแรงงานข้ามชาติชาวเมียนมาถูกเจ้าหน้าที่นำตัวมาขออำนาจศาลจังหวัดเกาะสมุยสืบพยานล่วงหน้าในคดีฆาตกรรมนายเดวิดบิลเลอร์และนางสาวฮันนาวิกเทอริสนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ2คนที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ 15 กันยายนโดยนายเมาเป็นเพื่อนของนายวินและนายโซเรนผู้ต้องหา2คนที่ถูกควบคุมตัวก่อนหน้านี้ โดยก่อนการสืบพยานล่วงหน้านายเอ็ดดี้ฮอลที่ปรึกษากิจการระหว่างประเทศซึ่งเป็นหนึ่งในทีมทนายความของผู้ต้องหาทั้งสองคนได้เสนอต่อศาลให้เลื่อนการสืบพยานล่วงหน้าก่อนส่งฟ้องศาลไปอีก1สัปดาห์เนื่องจากทีมทนายของจำเลยมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ต้องหาทั้งสองคนในเรือนจำเกาะสมุยเมื่อวานนี้จึงจำเป็นต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนมีการสืบพยานล่วงหน้าและอัยการจะส่งฟ้องศาลพร้อมทั้งเห็นว่าหากมีการสืบพยานล่วงหน้าในลักษณะนี้ทนายฝ่ายจำเลยยังไม่ทราบข้อมูลที่ชัดเจนก็อาจจะส่งผลต่อการซักค้านและอาจทำให้เสียเปรียบในการต่อสู้คดีในภายหน้า
รีบทำแบบนี้ครับมันเร็วเกินไปทนายก็เพิ่งเข้าถึงผู้ต้องหาเมื่อวานมันต้องมีเวลานั่งคุยกันทำความเข้าใจกันอะไรก่อนที่จะแบบการต่อสู้คดีหรือการสืบพยานอะไรแบบนี้ เลยมันน่าจะต้องให้ศาลแบบชะลอสักเวลาหนึ่งเพื่อให้ เครือข่ายแล้วก็ทนายความที่ทำเกี่ยวกับคดีนี้ก็มีเวลาเตรียม
อย่างไรก็ตามศาลได้มีการยกคำร้องของทนายฝ่ายจำเลยที่เสนอให้ศาลเลื่อนการสืบพยานล่วงหน้าก่อนฟ้องหลังคณะอัยการระบุว่าตำรวจมีพยานซึ่งเป็นแรงงานข้ามชาติที่จำเป็นจะต้องสืบพยานล่วงหน้าไว้ก่อนเพื่อป้องกันกรณีที่พยานอาจหลบหนีหรือไม่ยอมมาเบิกความในภายหลัง ทั้งนี้นายเมาได้ให้การต่อศาลว่ารู้จักกับผู้ต้องหาทั้งสองคนมาเกือบ1 ปีและในวันเกิดเหตุตัวเองได้นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์โดยเป็นคนนั่งกลางส่วนนายวินเป็นคนขับและนายโซเรนซ้อนท้ายหลังจากนั้นได้แวะซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์3 ขวดในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งก่อนจะมาแวะซื้อบุหรี่ในร้านขายของชำอีกแห่งหนึ่งหลังจากนั้นได้มุ่งหน้าไปนั่งเล่นดนตรีที่ขอนไม้ริมหาดทรายรีใกล้ที่เกิดเหตุโดยร้องเพลงภาษาเมียนมาหลังจากนั้นในเวลาเกือบ 2 นาฬิกาได้ขอตัวกลับก่อนโดยไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ตามระหว่างการให้การในชั้นศาลพยานระบุว่าจดจำไม่ได้ว่าใครที่ปรากฏในภาพวงจรปิดหลายภาพที่เดินผ่านไปมาซึ่งเจ้าหน้าที่นำมาแสดงต่อศาล อย่างไรก็ตามนายเมาเคยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิผสานวัฒนธรรมระหว่างการเข้าพบที่สถานีตำรวจบ่อผุดอำเภอเกาะสมุยก่อนหน้านี้โดยระบุว่าตัวเองอยู่กับเพื่อนทั้งสองคนจริงในวันเกิดเหตุแต่ในช่วงก่อเหตุได้ขอตัวกลับก่อนหลังจากนั้นก็ถูกเจ้าหน้าที่เชิญตัวมาสอบปากคำซึ่งโดยส่วนตัวไม่เชื่อว่าเพื่อนของเขาสองคนก่อเหตุฆาตกรรมนักท่องเที่ยว ด้านพันตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเคยให้ข้อมูลก่อนหน้านี้ว่ามีหลักฐานแห่งคดีประกอบด้วยผลของ DNA จากก้นบุหรี่ของผู้ต้องหาทั้งสองคนที่พบใกล้ที่เกิดเหตุซึ่งมี DNA ตรงกับที่พบในร่างของผู้เสียชีวิตหลักฐานจากกล้องวงจรปิดโทรศัพท์ของกลางที่ยึดได้จากผู้ต้องหาซึ่งเป็นของนายเดวิดรวมถึงคำสารภาพของผู้ต้องหาทั้งสองคนที่รับสารภาพต่อหน้าทนายความ ทั้งนี้คดีฆาตกรรมนักท่องเที่ยวที่เกาะเต่าเจ้าหน้าที่ได้ส่งสำนวนคดีให้อัยการพิจารณาส่งฟ้องเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมก่อนที่พนักงานอัยการจะขอให้เจ้าหน้าที่สอบสวนเพิ่มเติมในบางประเด็นและได้ขออำนาจศาลสืบพยานล่วงหน้าในวันนี้โดยมีตัวแทนสถานทูตเมียนมาเข้าร่วมรับฟังด้วย TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย PBS รายงาน
มีครับมี